สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูชีวิตยามค่ำคืนของเมืองดุสเซลดอร์ฟนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันชาติของวันที่สามนี่ก็เป็นวันชาติของเยอรมันนะคะ ผู้คนก็จะออกมานั่งจับจ่ายใช้สอย นั่งกินกัน ดูสิคะ เยอะแยะมากออกมาขี่จักรยาน เด็กก็ออกมาเล่น ข้างบนเขาก็ถ่ายงานโฆษณากันอยู่นะคะ ร้านเยอะมากค่ะ มีสารพัดร้านเลย ดูนะคะ เยอะมากค่ะ คุณอยากได้อะไร มีเยอะแยะเลย เอาดูนะคะ มาดูกัน ตั้งใจจะมาซื้อโดนัท ร้านโดนัทปิดแล้วค่ะ Oh my god เสียใจจัง มาเข้าไปดูใน Aldi แล้วกันค่ะ ลองดูนะคะ มีซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มี ดี เอ็ม อยู่ในนี้ด้วยค่ะ ดิฉันก็ไม่เคยลงไปค่ะ ลองไปด้วยกันนะคะ ชั้นใต้ดินนะคะ โอเคค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดดาวให้ผู้ทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ